ราคาทองคำปิดพุ่ง สิบจุดสอง เหรียญนะครับ รับดอลลาร์อ่อนบอนด์ยิวร่วงหนุนแรงซื้อ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันเลยครับนักลงทุน รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนครับผม สนับสนุนโดย วี ที Markets Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM นะครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับรับฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ นี่คือเสียงจากกระผมครูเปาจากเพจห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาเราจะพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยครับ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี โดยได้รับแรงหนุนจากมุมมองที่ว่าตัวเลขการว่างงานที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐนั้นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะทำให้ตลาดแรงงานเริ่มคลายความร้อนแรง และก็จะทำให้เฟดนั้นชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย กระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเพิ่มขึ้น เก้าพัน รายสู่ระดับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สอดคล้องกันกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ส่วนจำนวนชาวอเมริกันนะครับที่ยังคงขอรับสวัสดิการการว่างงานแบบต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สี่หมื่นหนึ่งพัน รายสู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ล้านรายทางด้านของคุณแลลี่ อดัมนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Raymond James แสดงความเห็นว่าการปรับขึ้นของตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนั้นอาจจะทำให้คณะกรรมการเฟดพึงพอใจหลังจากที่เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันหลายครั้งเพื่อบรรเทาความร้อนแรงของตลาดแรงงานแล้วก็ฉุดเงินเฟ้อให้กลับสู่กรอบเป้าหมายครับขณะที่คุณเจสันแบ็กเวลล์นักวิเคราะห์จากบริษัท The Colony Group กล่าวว่าตลาดขานรับกับตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานที่เพิ่มขึ้นสอดคล้องกันกับคาดการณ์เพราะว่าอาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือที่เรียกกันว่า soft landing นั่นเองทั้งนี้นะครับหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวแล้วเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็มีการปรับตัวร่วงลง ศูนย์จุด จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยหนุนตลาดหุ้น เนื่องจากการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งเป็นพันธบัตรที่ใช้อ้างอิงในการกำหนดราคาของตราสารหนี้ทั่วโลก รวมไปถึงดอกเบี้ยจำนองของสหรัฐด้วยนั้น จะทำให้ผู้บริโภคนะครับมีเงินสำหรับการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น และก็ช่วยลดต้นทุนในการชำระหนี้ของบริษัทต่างๆ ซึ่งจะทำให้บริษัทเหล่านี้สามารถเพิ่มการลงทุนและก็เพิ่มการใช้จ่ายเงินปันผลแก่นักลงทุนครับนี่เป็นข่าวของตลาดหุ้นในคืนที่ผ่านมานะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับ นักลงทุนว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของตัวสัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบไป ห้าสิบหก เซนต์กังวลนะครับ demand ชะลอตัว สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ นะครับนักทุนปรับตัวร่วงลงเล็กน้อยเนื่องจากนักทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์ที่อาจจะชะลอตัวนะครับหลังจากที่หลายประเทศซึ่งรวมไปถึงสหรัฐและก็ญี่ปุ่นออกในส่วนของตัวมาตรการเข้มงวดในการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากที่นะครับนักทุนครับประเทศจีนได้มีการเปิดประเทศมาตรงนี้ก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายมองนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยการที่จีนเปิดประเทศนี่มันจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะครับสหรัฐเองก็ได้มีการดำเนินมาตรการตามทิศทางเดียวกันกับประเทศอื่นๆเช่นอินเดีย อิตาลี ญี่ปุ่น และก็ไต้หวันนะครับที่ได้มีการประกาศข้อกำหนดดังกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้หลังจากที่จีนได้มีการประกาศเปิดประเทศทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกครับทั้งนี้จีนเนี่ยประกาศว่าจะยกเลิกมาตรการกักตัวผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมเป็นต้นไป นอกจากนี้จีนจะกลับมาดำเนินการออกวีซ่าให้กับชาวจีนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินใหญ่สำหรับการเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมในปีหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับตลาดยังถูกกดดันจากการรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐซึ่งระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วสวนทางกันกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลง เจ็ดแสน บาร์เรลอย่างไรก็ดีครับการอ่อนค่าของดอลลาร์นั้นก็ช่วยให้สัญญาน้ำมันดิบลดช่วงลบเนื่องจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะทำให้สัญญาน้ำมันดิบซึ่งถูกกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาที่ถูกลงแล้วก็น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนนะครับที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆครับนี่เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดพุ่ง สิบจุดสอง เหรียญเหตุดอลอ่อนบอนด์ยิวอ่อนค่านะครับหนุนแรงซื้อนี่คือสาเหตุหลักๆครับการอ่อนค่าของดอลลาร์ก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกันกับราคาน้ำมันดิบเลยก็จะทำให้ ในส่วนของตัวสัญญาทองคำซึ่งถูกกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาที่ถูกลงแล้วก็น่าดึงดูดใจสำหรับนักทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆส่วนการร่วงลงของยิวสิบปีก็จะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำครับเนื่องจากทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีผลตอบแทนในรูปแบบของอัตราดอกเบี้ยครับ คุณฟิลิปสไตเบิลนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัทบูพายฟิวเจอร์ในเมืองชิคาโกกล่าวว่าการปรับตัวลงของดัชนีดอลลาร์และก็ยิวสิบปีเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครับซึ่งก็แน่นอนครับมันเป็นปัจจัยที่หนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำในคืนที่ผ่านมาและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเรานะครับทุกท่านสวัสดีครับ